4 mindset คนรวยที่ถ้าคุณรู้คุณก็รวยหนึ่งเลย คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงินค่ะใครเขาจะไม่ทำงานเพื่อเงิน ไปบริษัทไหนร้านค้าไหน โดยเฉพาะไอ้ใหญ่ๆ คนรวยๆอะนะคิดตังค์แพงจะตาย อย่าไปฟัง โอเคค่ะ ฟังให้จบก่อนนะคะ คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้ต้องการเงินนะคะ เพราะเงินคืออิสรภาพอย่างหนึ่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะอยากจะทำอะไรเราต้องใช้เงินใช่ไหมคะ ดังนั้นเรื่องเงินก็ยังสำคัญค่ะ คนทำธุรกิจทุกคนก็ทำงานและได้เงินเป็นสิ่งตอบแทนทั้งนั้นค่ะ แต่ที่บอกว่าคนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน เพราะว่าคนรวยไม่ได้ตื่นขึ้นมา เพื่อที่จะทำงานหาเงินค่ะ พวกเขาจะมีmission มีเป้าหมาย ว่าเขาจะตื่นมาเพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง และถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณมี mindset คนรวยข้อนี้หรือเปล่า ถามตัวเองตอนเวลาตื่นเช้ามาค่ะ ว่าวันนี้คุณตื่นเต้นกับการตื่นมาทำอะไรบางอย่างหรือเปล่า หรือว่าคุณเซ็งที่จะต้องตื่นมาพบว่าวันนี้เป็นวันจันทร์และหลั่นลาทุกครั้งถ้ามันเป็นวันศุกร์